นี่จ้ะหน่อไม้กอเดียวเฮา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หน่อจ้ะกอเดียวปื๊ด
หลายแห้งครับ
โพดโพบักม่วงบักแตงจ้ะ
หน่องามเลยครับ
มีแต่หน่อกำลังหนึ่งดีๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเฮาก็สิตัดสิแต่งออกก่อนนะจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับก็มาพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวนงคือเก่าครับ
พ้อกันมื้อนี้ก็พ้อกันบ่ายๆเด้อจ้ะ บ่ายของ
ครับ
วันพฤหัสที่ 8 สิงหาคม 2567 เด้อจ้ะ หลังจากเฮาเข้าป่าเห็ดเนาะพี่น้อง หลายแฮงจ้ะ เห็ดกะเสี่ยงห่าง แต่ว่าคนหลายกว่าเห็ดกลางคืนมันก็ไต่อยู่เบิดคืนเนาะ
แม่นครับ
บางสะนงก็เลยสู้บ่ไหวจ้ะ ก็เลยพากันเปลี่ยนหมายเนาะ อวยมาหาป่าหน่อไม้นะจ้ะ
แม่นครับ
พี่น้องบางท่านก็ถามว่า เจ้าคือว่าจะสิไปงานโรงเรียนลูก เพิ่นบ่จัดเด้อจ้ะ คุณครูเพิ่นไปสัมมนาเนาะ แม่นครับ เพิ่นก็เฮ็ดแบบรวบลัดแบบบ่ให้ผู้ปกครองไปเนาะ เพิ่นก็จัดเอาเอง เพิ่นอยู่โรงเรียนเนาะจ้ะ เฮาก็เข้าป่ามื้อนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วเนาะ แม่นครับ เข้าป่าหน่อไม้ของเฮาจ้ะ
มาเลาะเบิ่งป่าหน่อไม้อีกครับ
แม่นจ้ะ ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะ แม่น เพราะว่าเวลาเฮาก็สิบ่หลายแฮงเนาะ
ครับ
คันเมือค่ำก็สิปอกบ่แล้วง่ายจ้ะ ก็สิเดิกอีกเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้า ไปลุ้นไปตามเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิหมานพอสอบบ่เนาะจ้ะ
มาครับ
ไปจ้า นี่เข้ามาก็พอแล้วจ้ะ
กำลังงามเลยครับ
ขนมแบบเมื่อยเลย หายใจบ่ทั่วท้องเลย
เครื่องก็มีครับ
ชุบ มาสะดงนี้ เดินทางมาแต่จังหวัดยโสพุ้นเด้อจ้ะ
ข้ามทวีปมาเลย
มาเลย มาฮอดอำเภอนาเยียเนาะ
แม่นครับ
ป่าหน่อไม้เฮาอยู่อำเภอนาเยียเด้อจ้ะ
โอ้ย แมงอยู่ไหน โอ้ย ขึ้นยาก เดี๋ยว เอาอย่างแน่นอน เดี๋ยวจะเอาก็ได้
ฟังทางนี้สาวนงกับบ่าวลานลงมาแล้วเด้อจ้ะ ฮอยพี่น้องเพิ่นเอาไปใหม่ๆมื้อเช้านี่จ้ะ เฮาก็เลยข้ามมาฝั่งนี้จักสิเหลือหน่อยเหลือหลายปานใดเด้อจ้ะ เฮาก็สิคอยหาไปเรื่อยๆจ้ะ นี่ก็จะมาฝั่งทางนี้ก็มีพอได้เห็นอยู่จ้ะ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเหลือหน่อยเหลือหลายปานใดจ้ะ
ตกน้ำ
พี่น้องเฮาสนใจก็ทักได้เด้อจ้ะหน่อไม้ แต่ว่าคลิปเมื่อวานที่บ้านสะนองเฮ็ดลงไปเบิดเรียบร้อยแล้วจ้ะ เฮาเอาไปเมื่อวานนี้สามกระสอบเนาะ เฮ็ดหน่อไม้ได้ 20 กิโลจ้ะ แต่ว่าก็เบิดเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็
น้องเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งามเลย
เออ หน่อยคืออ้วนท้วนสมบูรณ์ว่าแม่นซะหน่อย ปึ๊บ ใส่หน่อย โอ้ ภาวนาให้พี่น้องเฮาเข้าฝั่งเดียวเด้อ เหลือฝั่งนี้แบบบ้านสะนง ป๊าด หน่อไม้เฮา นี่จ้ะ พุ่น โอ้ย งามแฮง งามแฮง หันมา หันมาเบิ่ง
ล่างพอดีเลยครับ
เดี๋ยว โอ้ย หนึ่งใส่ถุงงามได้จ้ะรุ่นนี้เนาะ
ล่างพอดีใส่ถุงงามเลยครับ
แม่นจ้ะ พุ่นน่ะ ไปเลย ว่าซะน้องเก็บแหนงน้อยๆ เพิ่นส่ำแขนเด็กน้อยส่ำอันนี้เนาะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเบิดซะน้องเอาไปนึ่ง โอ้ งามคักจ้ะ ส่ำรุ่นต้มแจ่วนี่เนาะ
นี่ครับ นี่ครับ รุ่นนี้ละ รุ่นน้อยกว่านี้อีก เอ้า
เพราะหน่อไม้ไผ่ป่านี่ เฮาปอกออกเพิ่นก็สิบ่ได้ใหญ่คือที่คาเปลือกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องสิว่าตอนถ่ายคือจั่งหน่อบักใหญ่
เอาปอกออกเปลือกเพิ่นก็หนาเด้อครับ หน่อไม้ไผ่ป่านี่
แม่นจ้ะ แต่ว่าความแซ่บนี่ โอ้ รับประกันจ้ะ ว่าแต่น้องต้มแหนงเพิ่นเนาะบ่าวเนาะ ต้มแหนงเพิ่นกินเมื่อคืนนี่จ้ะ โอ้ แซ่บแฮง
นี่แบบนี้งามครับ
ใช่ล่ะ
นี่
แบบนี้เราคือเหี่ยถิ่ม อันนี้สิพอดีงามเลยเนาะ แม่นจ้ะ งามๆ เลยเนาะ
แม่นครับ
ก็คือสิได้พาพี่น้องเข้าป่าหน่อไม้ไปอีกจักสองสามมื้ออยู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ว่าสิเมือบุญทะเลอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าก็ยังคิดฮอดหน่อไม้เนาะ บุญทะเลเห็ดก็มีพอได้เก็บหลายเล่มอยู่ดอกจ้ะ
เอาหน่อไม้ก่อนครับ
เอาหน่อไม้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิยาวถิ่มเบิดเนาะ
อีกจักหน่อยนี่เพิ่นบ่มีเลยครับบัดนี้
แม่นจ้ะ
ฤดูเกิดก็บ่ป่งครับ ก็สิเหลืออยู่แต่ม้วนแหนงๆ เล็กๆ น้อยๆ ครับ
แม่นจ้ะ พี่น้องเฮาสนใจก็ช่วงนี้ยังทักได้อยู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เพราะหน่อไม้เฮาก็ยังออกพอได้สับได้เล็มอยู่จ้ะ โอ้ ทางในนั่นเลยบ่ หาเห็ดก็บ่ไหวดอกจ้ะ แถวอำเภอคำเขื่อนแก้วเนาะ แถวข้างในนี่พี่น้องไต่อยู่เบิดคืนจ้ะ เพราะว่าเฮาเบิ่งในคลิปสองอ้ายหั้นเนาะ จานโด่งพาเลาะเนาะจ้ะ เพิ่นไปช่วงแลงๆ เพิ่นลองไปเบิ่ง โอ้ คนว่าแม่นเอาบุญ <laughs> เห็ดนั่นก็มีแน่อยู่ แต่ว่าบ่ทันคนเนาะบ่าว
แม่น
เพราะว่าคนไต่
มาไต่ยามแลงครับ เพิ่นมานอนไต่เลย
4-5 โมงแลงเพิ่นก็มาเนาะ เพิ่นก็ไต่จนแจ้งจ้ะพี่น้อง
แต่เฮาไปเพิ่นยังบ่ได้เมืออยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นว่ามาแต่หัวค่ำพุ้นเพิ่นว่า
ก่อนนี่สองหน่อบักใหญ่เลยจ้ะ ชั่ว นี่
โอ้ย เป็นยังไงคือนั่งหู
เมื่อคืนนี้เฮาปอกหน่อไม้จน 4 ทุ่มเนาะบ่าวเนาะ นึ่งเพื่อสินึ่งเพื่อสิแพ็คแล้ว 4 ทุ่มเพิ่นละจ้ะ
แล้วแพ็คแล้วก็เลิกครับ
แต่ว่าที่เฮาเฮ็ดลงคลิปวิธีการนึ่ง เฮาก็เฮ็ดบ่เบิดเนาะ เฮ็ดแค่ส่วนหนึ่งเนาะจ้ะ ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง แต่ว่าก็บ่ได้มาตรฐานปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าเหล็กกีบบ่าวลานสนงลืมไว้บ้านพักเนาะ
เดี๋ยวเอามาครับ
แต่ว่ามื้อนี้ล่ะจ้ะสิซื้อไปเนาะ
เอาออกแบบนี้
เดี๋ยวให้บ่าวลานหาทางออกก่อนเด้อจ้ะ
เอาออกก่อนครับ
อุ้ย ออกมาตั้งพีอีกสามเนาะบ่าวเนาะ งามเลยจ้ะ สุดยอดเลย พี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่อบ่าวลานสนงเด้อจ้ะ ก็สิได้สับหน่อไม้นี่ล่ะให้เบิ่งไปก่อนเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวว่าเทื่อสาวเจยส่งข่าวว่าเห็ดปวกออก <laughs> จั่งไปเนาะ
ตามเพิ่นนั่นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็มีช่วงพักคือกันแม่นบ่ ทุกปีเขาก็ยังมีช่วงพัก เขาก็มาสับหน่อไม้อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ เอ้า สับหน่องามนี่แน่ อู้ ยุงหลายแท้ มาขออีหยังแน่ๆๆอยู่หัว
สี่เหลี่ยม
ก่อนนี้เฮาได้หาเนาะบ่าวเนาะ ห้าหน่อสวยๆ จะเหลืองงามเลย กระสอบก็ได้ออกใหม่เด้อจ้ะ <laughs> กระสอบผ้าเด้อ กระสอบใส่หน่อไม้เนาะ บ่ได้เตรียมหยังมาเลยจ้ะ
โอ้ งาม
โอ้ ละบ่าว เอ้ย บ่าวหลาน โอ้ คือเฮ็ดคือแท้ ไป เอา สับสับ เดี๋ยวเฮาก็สิได้คอนใส่กระสอบเฮาเนาะ
นี่ครับ
อุ้ย หน่อนี่ให้งามอีก ตัวเขากลางกอบาดนี่
เอามาพี่ เอามาพี่
บางมุมก็สิบ่ชัดปานใดเด้อจ้ะ เอาจังได๋เด้อพี่น้องยังสิเห็นนำเนาะบาดนี้
มันบ่ลงนะซะเนาะ
เดี๋ยวเอาไปจกเอาทั้งหมดก็ได้ เดี๋ยวเราไปจกเอา
จกได้บ่
ได้
สนาม
เอาออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เอาออกทางบ่อลานนี่แหละจ้ะ นี่
ความสามารถในเล็กน้อยเด้อครับ
โอ้ย งามคักหน่อไม้เฮามื้อนี้
ดีเลยครับ หนึ่ง
เมื่อวาน ถุง เมื่อวานก็งามคักเนาะ
นี่ครับ
หน่อทางไหนคือสิเอาได้ล่ะ
งามขึ้นไปเอ๊ะ
พี่ เอามาเอาหน่อสันนะพี่ไหนเด้อ พี่น้องเขาก็อยากให้ส่วนสาวเจยกับบ่าววิทย์มาเนาะ
แม่นครับ
ส่วนอยู่เด้อจ้า บ้านสาวเจยเพิ่นก็มีพอได้กินอยู่เนาะ
แม่นครับ หลายอยู่ครับ
นี่
มีเวลาไปเอา ยังหาเห็ดอยู่
ม่วนนำเห็ดอยู่เนาะ เอาบ่หน่อนี่ แต่ว่าพอดีเลยซะน้องว่า เดี๋ยวจัง
เดี๋ยว
ขวดออกเนาะ
ไปทางคุณ เดี๋ยวไปทาง
โอ้ เข้ากลาง
เอาไปทางคุณ ออกมาพี่ นี่ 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 เป็นไงเนาะ
คันขี้โกยมือไปจกเอาจ้ะ
โอ้ย เดี๋ยวหมอ ออกมาอยู่ นี่
สับได้แต่ว่าก็เอาออกยากเนาะบ่าวเนาะ
ออกยากเลยครับ เพราะมันบ่แม่นลีลาเด้ สถานการณ์จริงนี่เฮ็ดยากครับ แนมเบิ่งในกล้องคือจังแปนอยู่ แต่ว่า
กล้องคือบ่โฟกัสเนาะ
ออกมาแล้ว ออกมา
ออกมาแบบบ่โฟกัสนี่แหละเนาะ โอ้ บักงามหนึ่งสะพอคุ้มเอาเนาะ เอาเลย น้องนี่ก็อยู่เป็นดีเลย เสียมบ่าวราญสับหน่อไม้สวงแฮงเด้อจ้ะ คันแบบว่าเพิ่นบ่มีแนวขวางหลายเนาะว่านะ คันเป็นลำเพิ่นขวางนี่ก็สิสับลำบากแน่ คันแบบเพิ่นอยู่สิดีๆ ง่ายๆ ก็สับแบบม่วนเนาะว่าเนาะ ชั่วบาดเดียวขาดเลย
แทนมีดได้แล้วเตรียม น้องนี่เพิ่น
พี่มาทางพี่บาด เอาเลย นี่ อีกหน่อหนึ่ง เข้ากลางคอบ่บานเจ้า
จก จก
จกเอา จกเอาเบา ของแซ่บอย่าเฮ็ดให้หลุดมือไปได้เด้ คนละฝั่งเด้อเฮาเด้อ สิบ่ชัดปานใดเด้อจ้ะ เอาของคือเป็นบ่โฟกัส มีจักหน่ออยู่หั่นบ่าว
โอ้ หน่อหนึ่งนี่ สองหน่อก่อน
พี่อยู่นำทางน้องพี่สามสี่หน่อ
เดี๋ยวจะไปหา
โอ้ จากหน่อหนึ่งทางไหนงามงาม โอ้ ท่านจอมยุทธ จอมยุทธบ่าวราญ ไปทางไหนบัดเนาะ ให้มันเป็นๆ ได้ จะไปทางสิเขาไปหาคนนี่ยากแข้ง เออ ระวังเด้ หักเด้
เอาจังได๋พี่ต้น
ตก ตก ตกน้ำ เอ้ย นี่หน่อลุ่ม นี่สองหน่อเลยบ่าว พี่ท่านพี่ ท่านพี่ก็ได้ อ่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวจะไปจุกเอาบ่ ตกลงมาแล้ว เอาลงได้บ่น้อ หน่อใหญ่แฮงจ้ะ โอ้ เขาก็
ลงทะเบียนเพิ่นบ่ไหล
เดี๋ยวมาล้านหาวิธีเอาลงกันเด้อจ้ะ มาแล้ว ปิดกล่องปุ๊บได้ปั๊บเลยเนาะ
ไปไหน
เดี๋ยวจะจับเอา
อุ้ย
ลงหลุมโพด เออ โอ้ เดี๋ยวหนึ่ง หน่อหนึ่งจ้ะ สูงๆ พุ้น โอ้ แบบใหญ่เลย เอา หามุมหาเหลี่ยม ปุ๊บ ป๊าด พี่น้อง กอนี่จ้ะ ที่สนมนับได้อยู่นี่เจ็ดหน่อจ้ะ นะ แต่ว่าเขาบ่ได้อ้อมไปอีกข้างหนึ่งเด้อจ้ะ นี่คือเห็นอยู่ฝั่งเดียวนี่เจ็ดหน่องามเลย เออ พุ้นน่ะ เอาอะไรบ่ละบ่าว
ได้
จอมจุดใส่ยางนะบ่าวเนาะ อู้ งามแฮงจ้ะ เดี๋ยว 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 ได้บ่ละบ่าว
เอาเลย
โอ้โห โห โห ชั่ว พี่น้องหาฝั่งนี่สงสัยมาบ่ฮอดนี่บ่บ่าว
มาบ่ฮอดดอก
เฮ้ย พุ่น อีหลีพุ่น พุ่น พุ่นก็มี เอาเลย หมานหมาน ชั่ว โอ้โห โห ต่อไปทางพุ่นบ่ ต่อไปทางพุ่นบ่
เดี๋ยวเต้
บ่กันเดี๋ยวแต่สนองก็สิย้าย ท่านจอมยุทธ โอ้ย หยุด ระวังหน้าผากนะ หัวล้านๆ แตกโป๊ะ <laughs> บ่เอาก็เสียดายนะจ๊ะพี่น้อง ต้องเอาให้ได้ เห็นแล้วต้องเอาจ้า เฮายิ่งสับเพิ่นยิ่งแตกแหนงหลายเด้อจ้ะ ต่อไปนี่คันเห็ดบ่อเฮาก็สินำมาเล็มแหนงขึ้นนำบ่าวเนาะ <laughs> ถืกหัว มาถืกก็ถืกลงมา โอ้ สับลงเลย เดี๋ยวจะไปเก็บเอาฝั่งพุ่นก็ได้
สับได้บ่ มือซ้าย
จักเดี๋ยวก็บ่มือขวาสับบ่าว
จับสับบ่ได้ติล่ะ เข้าใจบ่ โอ้ มาถนัด เอาไหม
เปลี่ยนท่า มาล้านข้ามไปฝั่งพุ่นน่ะเด้อจ้ะ มันสิสับอยู่ทางพี้ บ่ถนัดสับบ่ได้เลย เดี๋ยวเฮาจึงมานับเบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าสาวน้องบ่ได้ถ่ายหลายหน่ออยู่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นเอายาก ว่าลาเพิ่นก็คุมเอาเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮามานับเบิ่งว่าก่อนนี้เฮาได้จักหน่อเนาะจ้ะ ตอนแรกสาวน้องนับได้เจ็ดหน่อ มาแล้วบ่ นี่เด้หน่อนี่คือบ่เอา นี่หน่อฝากกันมาน่ะ กำลังงามพอดีหนึ่งเลย โอ้ เขากลางก็ เด้อกลับไป นี่จ้ะ หน่อไม้กอเดียวเฮา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 หน่อจ้ะ กอเดียว ปื๊ด
หลายแฮงครับ
โพดโพบักม่วงบักแตงจ้ะ
หน่องามเลยครับ
นี่แต่หน่อกำลังหนึ่งดีๆ เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเฮาก็สิตัดสิแต่งออกก่อนนะจ้ะ จับ โอ้ ตันก็เป็นทำไมสูง อันเพิ่นเป็นคอ อันนี้หลายโพด โอ้ งามนะเพิ่นนะ ระเบา เฮาก็สิเอาก้อนนี้ก็สิถอยแล้วเนาะบ่าวเนาะ เพราะว่า
แม่นครับ
ทางหน้าพี่น้องเฮาสับเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เอาพี่น้องสับรัดมาเลยครับ
นี่ มื้อเช้าเนี่ยเนาะ
มื้อเช้านี่
ให้แม่นเฮาบ่ไปหาเห็ดก็สิทันการอยู่เนาะ
พอดี จะอีกัน
โอ้ย หน่อใหญ่เลย
โอ้ย
โอ้ย ใหญ่อยู่ได้หน่อหนึ่ง ใหญ่แฮง
หน่ออยู่เครื่องโลกวะ นะ หน่อหนึ่งข้างใน
บ่ ถ้าน้องเห็นสอง เอาใส่น้ำมาก่อน ระวังน้ำกอตาเด้อ
สับตรงๆ ขึ้นสับหยางไง โอ้ย หน่อ
หน่อใหญ่หน่อหนัก
สองหน่อโลเลยครับลุง
หน่ออยู่ในมันบ่บาด
หน่อจงไปทักคุณเนี่ย
โอ้ย งามคัก
คุณมันเป็นเต่ากำลังขึ้น
แม่นจะเป็นหน่อเต่าๆ เพิ่นหลายอยู่เนาะ
โอ้คุณ
ก็นี่เห็นหน่อสั้นหลายเนาะ
ถ้าแม่นเอาไปแกงนี่หวานดีนี่ หน่อเต่าจังซี่ เนื้อหลาย
แต่ว่าเฮาบ่เอาเนาะ
เอาไว้ให้เป็นยาวก่อน
มันยาวก่อนจ้ะ
ลงได้บ่
ได้บ่ล่ะบ่าว
ครับ ได้ที่ลงได้บ่
จังหวะดีล่ะ
น้ำก็น้ำ
น้ำก็ย่านน้ำตำมือเด้อจ้ะ คันสับแห้งหลายก็ได้เนาะบ่าวเนาะ เพราะน้ำหลายแห้งโพดจ้ะ น้ำไผ่ น้ำมันไผ่ป่านี่
ปักกินแข็งเลย
ค่อยๆ เด้อ ในเลือดย้อนอีกเด้
บ้านก็ซอยเบิดมือ
โอ้ย คันแม่นคนก็แม่นสาวน้องแล้วนี่ใหญ่ปานนี้ ปาด
เลย
บ่หนึ่งเด้อนี่เด้อ สามหน่อนี่ ให้เฮ็ดหน่อไม้ส้มซะ ใหญ่แฮง
หนึ่งก็
หนึ่งก็ต้องได้ผ่าเนาะ หนึ่งก็ต้องได้ผ่าจ้ะพุ่นน่ะ
โอ้ย
ใหญ่แฮง
เครื่องโลเลยล่ะหน่อนี่
พุ่น หน่อหนึ่ง
นี่เฮ็ดหน่อไม้ส้มตินี่ ไอ้กระปุกหนึ่งกัน สองหน่อ
ใส่ขวดเอา ใส่ขวดไปจั่งแกงได้ คาบละขวดพอดีเนาะ
แม่นครับ โอ้ย ทำยากนะ
โอ้ย มาแล้ว จอมยุทธเฮ็ดจั่งซี้บ่าว
จอมยุทธเขาจั่งซี้ละ ถ้าไผตกก็บ่เป็นจอมยุทธ
บ่เฮ็ดตกบ่เป็นจอมยุทธ ตกเดียวนี่
จอมยุทธ
จอมยุทธบ่าวดานนั่น ความสามารถเบิ่งก็อยากได้แท้ ไม่แน่ว่าซั่น อย่างมันเข้ากลางกอติบ่าว ได้บ่น้อยพอเอ้ย
หาเหรียญก่อน มา มา
โอ้ คือเก่งนะ เอาหน่อไม้ใส่ความพยายามสูงแฮงเด้อจ้ะ คันคนใจฮ้อนนี่ เอาบ่ได้เด้ <laughs> บ่เอาดอกก็ไปนี่ละ จะเลยนะว่าเนาะ โอ้ จอมยุทธเขาเฮ็ดแนวนี้นะ
จอมยุทธเขาเฮ็ดจั่งซี้ละ
โอ้ย เก่งแฮงจอมยุทธผู้นี้
โอ้ย
โอ้ย ใหญ่แฮง จั๊วะ สับแบบบ่เห็นเลย นี่ ให้อีกหน่อหนึ่ง
เฮ้ย เจ้า เอา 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 ลงเข้าไปซองให้กัน เอา
ออกบ่ได้บาด ไอ้นี่ก็บ่หกเนาะ
หาที่เอาก่อน
สิได้เมือแล้วเนาะบาดเนาะ
แม่นครับ
เมื่อยแล้วจ้ะ แดด โอ้ บ่แม่นแดด เอาแฮง
เป็นอบเอาแฮง
โอ้ย เอาบ่แม่นเฮ็ดสิออกก็บ่ออก ก็ออกอยู่ดอกเนาะ
อ๋อ
แต่ว่ามันบ่ทันคนคือว่าล่ะ คนหลายแฮง เอาออกมา
โอ้ งามเลยครับ
เอ้ย หน่อหนึ่ง ตึงเลย
อุ้ย เอาหยากบ่ เขาบ่เอา
หยากที่เขาเจ้าบ่เอา
ก็เขาบ่เอาเด้อ ครับเนี่ย
อยู่หนีบเนาะ โอ้ บักงามเลย โอ้ คือหน่อใหญ่เลย
ออกได้บ่
ออกได้บ่บุบาด
เอาเดี๋ยวดีๆ กัน
แข็งโพดติบ่าว เอาลงมาแล้ว ตอนยับลงจังหน่อย แม่น นั่นละ
ใหญ่กว่าหน้าเสียม
เมื่อยก็พอเด้อบ่าวเอ้ย แต่ที่ต้นสาดเปียกเบิดน่ะ เดี๋ยวจะไปจกเอา โอ้ ได้บ่เนาะบาดนี้ โอ้ ได้อยู่ เก่งแท้ ไปเมือพอแล้วล่ะ เปียกเบิดอ่ะ อากาศก็อ้าวแฮง ลมบ่มีเลยเนาะบ่าวเนาะ
บ่มีลมเลยครับ เข้าป่าหน่อไม้
ไปพอแล้วล่ะ เมือ เอาหน่อนี่ก่อน นี่หน่อหนึ่งทางหลังนี่ เป็นแปลนนี่ เอา ได้บ่ โอ้ บาดเดียวขาด โอ้ย พี่น้องเขาเอาหลายกันเนาะวะเนาะ โอ้ โอ้ อย่าทางไปเข้าไปใน นี่ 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 นี่
ครับ นี่ผลงานของเราครับ
มื้อนี้เฮาก็หมานเกือบสองสอบอยู่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ารอบนี้มาโซนทางนี้หน่อใหญ่นะบ่าวเนาะ
หน่อใหญ่ครับ
แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็เข้าก่อนเนาะมื้อเช้าเนาะ
พี่น้องก็เข้าก่อนครับ
คันแม่นบ่เข้า เฮาก็สิได้หลายอยู่เนาะ
แม่น เหลืออยู่บ่หลายเนาะ ประมาณ 50 เมตรครับ
แม่นจ้ะ ว่าแล้วน้องก็สับระยะใกล้ๆ เนาะ
แม่นครับ
แล้วจากพี่จากน้องเพิ่นไปบ่ฮอดเนาะ คือสิแม่นเต็มสอบ เหลือสอบหลายๆ สอบอยู่ดอกเนาะ ห้อยเพิ่นสับเนาะ
ครับ
แม่นจ้ะ เฮาก็ยังถือว่าหมานอยู่เนาะบ่าวเนาะ
หมานอยู่ครับ
หน่อใหญ่ๆ นี่ บ่าว Chanel จะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเอาหน่อไม้เพิ่นก็เอายากแน่ครับ แต่ละกอแต่ละหน่อนี่จะเอา
บ่าวลาน แต่ที่ตัวแนงเมื่อยแฮงบ่บ่าว
เมื่อยอยู่ครับ
เอาหน่อไม้นี่เป็นหยังสิเมื่อยแฮงแท้เด้อจ้ะพี่น้อง บ่คือหน่อไม้เฮาเลี้ยงอยู่นำบ้านเนาะ
แม่น
อันนี้จักหมุนจักหมอบจักคลาน
เข้าไปในกอหน่อไม้นี่บ่มีอากาศเลยครับ
พี่น้องบางท่านเพิ่นก็ว่าช่องอื่นเห็นแต่ให้ผู้หญิงสับเนาะ
แม่นครับ
บ่าวราญนี่บ่ให้สาวนงสับเด้อ
สับบ่ได้ครับ
เพราะว่าลำบากแฮง เพิ่นลำบากแฮง เพิ่นก็บ่ให้สาวนงสับเนาะ
สถานที่นี่เอายากแฮงครับ
แม่นจ้ะ เพิ่นให้สาวนงเป็นตากล้องเนาะ พี่น้องบางท่านก็อาจสิบ่เข้าใจเนาะ
แม่นครับ ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับคลิปใหม่จากบ่าวราญครับ
จ้า บ่าวสาวนงขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าหลายๆเด้อจ้ะ จะพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้บ่าวสาวนงลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า